อ่ะสวัสดีครับทุกคนก็วันนี้อยู่กับเกม Roblox กันนะครับอยู่กับ map Bot Clash กันนะครับทุกคน ก็แบบนี้เป็น map คล้ายๆ map สัตว์เลี้ยงปะไอสัตว์เลี้ยงตีกล่องเลยปะคล้ายๆกัน แล้วก็แบบนี้พี่ไม่รู้นะว่าเปิดมานานหรือยังพี่มาเจอมาเล่น <laughs> เห็นเป็นหุ่นยนต์เลยมาเล่น ก็สนุกพอได้อยู่นะมันก็เหมือนสัตว์เลี้ยงนั่นแหละ พี่ก็นั่งตีๆไป ก็เอาไงเดี๋ยวพี่มาบอกระบบอะไรคร่าวๆเนาะ แรกมันมีแบบกด auto ด้วยนะ ตรงเนี้ยมันจะค้นหาให้เรา แล้วก็จะไป ให้ลูกน้องเราไปตี ดู อ่ะค้นหาไม่เจอต้องอยู่ใกล้ๆ ไปไป เจอละมันก็จะตีให้นี่จะประมาณนี้เนาะจะถ้าเราเปิดอย่างเนี้ยอยู่รอบๆพวกเนี้ยมันก็จะสั่งไปตีสั่งไปตีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนี้แหละอ่ะปิดไปก่อน โอเค แล้วต่อไปมันจะมี quest นะทุกคน quest หนึ่งคือ quest ของด่าน ตอนนี้จะมีด่านนี้ อันนี้คือด่านแรกนะทุกคน มันจะ world แรกเนี่ย มันจะมี quest รับอยู่ตรงนี้นะทุกคนสังเกตจะเป็นเงาสีแดงๆ เป็น เรียกว่าเงาอะจะเป็นสีแดงๆอะทุกคน ถ้าเรากดรับแล้วใช่ป่ะ มันจะมีลูกศรชี้อยู่บนหัวให้ว่าให้เราไปตีตัวไหน เราต้องไปตีตัวนั้นตามที่มันต้องการ บางตัวก็3บางตัวก็1ตีครบแล้วใช่ไหม quest สุดท้ายจะเป็น quest ของบอสครับนี่มันจะเนี่ยมันจะเป็นเงาแบบเนี้ยที่เรียกเงานะเนี่ยมันเป็นรูปร่างแบบอย่างเงี้ยแต่จะเป็นสีแดงอยู่ตรงนี้นะเป็น quest ตัวนี้คือบอสนะทุกคนบอสอย่างนี้คือที่บอสเป็นอย่างนี้คือพี่ตีตายไปแล้วนะมันเลยเป็นเงาอย่างนี้ให้แทน เนี่ยถ้าเราทำ quest จนถึงด่านบอสใช่ไหม มันจะแล้วเราก็กดไปที่บอสมันจะ ยังไงเนี่ยมันจะบอกว่า พลังของบอสอยู่ที่300พลังของทีมเราอยู่ที่ 6,415 นะเราจะตู้เราจะตู้เราจะสู้ เราจะตู้แล้วอ่ะ <laughs> เราจะตู้ซะแล้วเราจะสู้ไหม หรือท้าทายเนี่ยครับแล้วก็สู้เลยแล้วพี่ลืมบอกไปว่าแบบนี้เป็นภาษาไทยนะไม่รู้เป็นภาษาไทยหรือเปล่าแต่ของพี่เป็นภาษาไทย <laughs> มันต้องเป็นแหละก็ของพี่ยังเป็นภาษาไทยเลย ก็สบายหน่อยเนาะ ในการอ่าน โอเคก็จะประมาณนี้ครับตัวเราฆ่าบอสของ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมาตรงนี้ได้ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆจนฆ่าบอสได้มันก็จะเปลี่ยนแบบไปให้ครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้พี่ไปอยู่ อีก world หนึ่งแล้วเป็น world 2เขาเรียกเป็น world อะไรอวกาศมั้ง พี่ปาเดี๋ยวพี่พาไปดูแล้วกัน โอเคก่อนพาไปเดี๋ยวพี่เอาให้ดูนะ อันนี้คือตู้สุ่มนะทุกคนทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละอ่ะ ตู้สุ่มก็จะมีโอกาสบอกอยู่แล้วก็ รับประกันในแบบตำนานคืออันนี้ครับทุกคน ตำนานเลยคือถ้าเราสุ่มไปครบ 1,200 เราจะได้ตัวนี้มา 100% แล้วก็ถ้าเราครบปุ๊บมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ น่าจะใช่นะพี่ว่าน่าจะใช่นะมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เรา ก็จะดีมาก ซุดเราสุ่มตัวนี้จนเรื่อยๆจนมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็โอกาสออกก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วก็ถ้าเราสุ่มจนครบนะทุกคนจนแบบครบตู้นะเราสุ่มจนครบแล้วเรามากดตรงนี้ นี่ครับ เราก็จะได้รับ เหรียญเพิ่มขึ้น 5% ก็สมมติเราตีใช่ไหมมันจะบวกเหรียญให้อีก 5% ก็มีอยู่3ตู้ก็ถ้าเราได้ครบทุกตัวมันจะเพิ่มให้ 15% ก็เนี่ยมีอยู่3ก็อันนี้15อันนี้อีก15ก็30แล้ว อันนี้บวกอีก15จาก30ก็เป็น45ครับทุกคนเนี่ยหมดเนี่ยก็45แล้ว ก็มันจะเราก็จะได้เหรียญเยอะมาสุ่มได้อีกเยอะๆแล้วก็ มาดูตรงนี้กัน ตรงนี้คือการ teleport สมมติว่าทุกคนอยากมาด่านเนี้ยทุกคนต้องซื้อ ใช้เพชรซื้อ ในการ teleport เพื่อไปนะครับ มันก็คล้ายๆกับแบบไอ้นั่นเลยสัตว์เลี้ยงเลย ต่อไปอันนี้คือ quest ของเราเอง <laughs> ที่อยู่ในตัวเราไม่ใช่อยู่ตรงนั้นนะไม่ใช่อยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือความสามารถก็เอาไว้ up ครับ ที่เน้นตอนนี้พี่เน้นไปที่ รายได้อย่างเดียวเลยคือเงินขอเงินอย่างเดียวตอนเนี้ย <laughs> ไม่เงินก็เพชรอะแต่พี่ว่าเอาเงินให้ตันไปเลยดีกว่ามันจะได้แบบได้เยอะๆได้เยอะๆเลยตอนไปตีตัวอะไร ป่ะเดี๋ยวพี่พาไปดู โลกสองโวสองโลกสอง <laughs> ไปดูโวสองไปดูสถานีอวกาศ ไป ในที่การไปคือเราต้องมากดที่จรวดเนาะแล้วก็เลือกด่าน นี่เรามาแล้ว สถานีนี้มันจะเพิ่มความมันจะเพิ่มอันนี้ให้นะ นี่ อันแรกอะ ด่านแรกอะมันไม่เพิ่มให้แต่มาถ้าเรามาด่านนี้แล้วเบอร์สองแล้วอะ มันจะให้มา up skill ได้นะเนี่ยมาไม่ได้ up skill ดิมัน up เพิ่มความแรง จะบวกความแรงให้เรา ก็ดูมันจะบอกเท่าไหร่เพิ่มพลังโจมตีอีก97เพิ่ม HP อีก32ประมาณนี้ครับ เพิ่มเลือดให้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ เพิ่มอันนี้อันนี้อันนี้ ไม่ใช่ดิอันนี้เป็นของซื้อดิกดที่กระเป๋าใช่กดที่กระเป๋า แล้วก็นี่สัตว์เลี้ยงที่เราขี่ สัตว์เลี้ยงพี่เรียกเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะสัตว์ขี่ดีกว่าเป็นสัตว์ขี่แล้วมันเป็นหุ่นยนต์ไว้ขี่อ่ะ ก็ที่พี่ใช้อยู่มันจะอันนี้มันจะช่วยเรายิงด้วยนะทุกคนช่วยเรายิง damage อยู่ที่950 cooldown 10นะทุกคนแล้วพลังติดตัวมัน skill ติดตัวของหุ่นยนต์ตัวนี้คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 50% ก็เราก็จะวิ่งเร็วขึ้น โอ้โห เร็วไหม โอเคต่อไปมาตรงนี้กันตรงนี้คือการ up แต่นี่คือการซื้อถ้าทุกคนอยากได้ หุ่นยนต์ขี่แบบแรงๆก็มาซื้อตรงนี้ก็ได้ครับทุกคน อยากได้อันไหนก็ซื้อเลยแล้วแต่เลย ส่วนพี่ไม่ซื้อครับ มันใช้ Robux ในการซื้อใครสายเติมก็จัดเลยครับ ส่วนพี่ไม่ครับก็ใช้ตัวนี้แหละครับ แต่ว่าจะใช้เพชรในการอัพ จาก damage อยู่ที่ 950 กลายเป็น 2,236 ประมาณนี้เลย ใครอยากอัพก็อัพ ใครอยากซื้อก็ซื้อนะครับ ส่วนพี่จะอัพ โอเค ส่วนนี้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนจากด่านที่แล้ว แต่เป็นอวกาศแทน ก็จะเพิ่มเท่าไหร่ 5% เหมือนเดิมครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ตู้สุ่มเหมือนเดิม นี่ ส่วน quest ตัวนี้คือ quest ครับที่พี่บอกจะเป็นสีแดงๆเนาะ เนี่ยมันเขียนว่าต้องการไปตีตัวไหน เรากดรับเดินมากดรับ quest กดยืนยัน หรือตกลงอะไรนั่นแหละ แล้วจะมีลูกศรชี้อย่างนี้ นี่เห็นไหมจะมีชี้อย่างนี้แปลว่าเราต้องมาตีตัวนี้ แต่อันเนี้ยคือบอสพี่ไม่ไหวจริงๆ คือพลังของบอสอยู่ที่ 14,000 แต่ทีมพี่อยู่แค่ 6,000 พี่ก็เลยยังไม่ได้สู้ ยังไม่สู้ดีกว่า ถอยไปก่อน <laughs> ถอยยอมแพ้ไปก่อน แล้วเราค่อยกลับมาสู้ แล้วก็ฟาร์มตังสุ่มตัวพวกนี้ก่อนก็ได้ ใครอยากทำใครอยากผ่านด่านไวๆก็ เก็บตังมาสุ่มตู้ ไม่ต้องไปสุ่มตู้เก่าก็ได้นะ สุ่มตู้นี้ก่อนก็ได้ เพื่อเอา damage ทีมเราได้เยอะๆ แล้วไปตีบอส จะได้ผ่านด่านต่อไปต่อไปต่อไปก็ได้ หรือบางคนอาจจะแบบ เก็บปุ๊บ เก็บตังค์ไว้เยอะเพื่อไปสุ่มตู้เก่า เพื่อเอาโบนัสตังค์ ก็ได้ครับ ก็แบบนี้จะเล่นประมาณคร่าวๆประมาณนี้เนาะ ยังไม่มีอะไรมาก แต่รู้สึกว่า หน้าตัวเกมเขาบอกอัปเดต1พี่ว่ามันน่าจะมาใหม่นะ แต่พี่ยังไม่ได้ดูอัปเดตล่าสุดเลย อันนี้อะไร อ๋อ มีบอกด้วย โอ้ที่100กว่าเลย <laughs> เดี๋ยว โอเคครับ ก็แบบนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรมากเลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกัน คลิปนี้พี่ไปแล้ว แล้วก็คลิปนี้พี่ลืมเลย คลิปนี้พี่ขอ 20 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันเนาะ ไปครับ บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายกันนะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย